เอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม next X-Men วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมอ๋อพี่เลี้ยงเด็ก น้องเสื้อเหลืองนะครับผมมือนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรก เราเข้ามานะครับผมคืนที่หนึ่งป้อนอาหารน้องหยิบขวดจากตู้เย็น ก็จะเป็นภารกิจไปเรื่อยๆให้เรานะครับผมเฮ้ยน้องมองพี่แปลกๆนะน้องนะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยถ้ามึงหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานี่กูกลัวเลยนะหลอนเลยนะเอาละตู้เย็นอยู่ไหนเอ่ยอ้าวเจอตู้เย็นแล้วครับผมเปิดแม่มีนมอยู่พอดีเลยใครเอาไว้ให้วะเนี่ยแม่น้องหรือเปล่าแต่ออกมาแล้วไม่อยู่เอาเอานมหายไปไหน sorry sorry I I'm sorry bro โอเคอยู่โอเคไหมแดกไปไอ้สัสฮะแดกปุ๊บขี้ปั๊บแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอซัส
หยิบน้องโอเคหยิบมาแล้วก็วางน้องซะเตะน้องซะ
ทำทำไม
คนละเรื่องหยิบขึ้นมาเปลี่ยนน้องอ้าวเปลี่ยนน้องก็เอาไปซื้อใหม่สิไปทิ้งเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็แล้วกันออกนอกไปซื้อใหม่ประวัติและเรื่องราวของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาว่ากันว่าเด็กคนนี้เป็นถึงการเชื่อมโยงของตำนาน King in Yellow ก็คือราชาในชุดสีเหลืองที่ยังไม่เอ่ยนามก็คืออยากให้เรานั้นมาเล่นแล้วก็หาข้อพิสูจน์แท้จริงนั่นเองแต่เรื่องราวนี้น้องคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการใช้เวทมนต์พลังบางทีถ้าเราทำอะไรผิดนิดผิดหน่อยเปลี่ยนผ้าอ้อมสาหรือแม้แต่ทำให้น้องโกรธเราอาจจะได้ไปอยู่ภพภูมิใหม่น้องอาจจะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นเอ่อสุสานก็เป็นได้เอาละหลังจากที่คนได้รู้ถึงประวัติของไอเด็กเปรตนี้แล้วนะครับทุกคนเราก็จะพาน้องๆเนี่ยอ่ะไปเปลี่ยนยังโต๊ะเปลี่ยนกันตัวไหนครับน้อง
โต๊ะนั่นน่ะ
นี่เหรอ
อืม
ไอเด็กเปรตวางซะ
วางไว้แล้วก็ไปจับไอ้นั่น
เปลี่ยนเสื้อผ้าอ้อมใหม่เราก็ต้องไปหาผ้าอ้อมจากที่ไหนดี
เฮ้ย เก็บตรงนี้
ข้างบนเหรออันนี้ก็เลย
ไหนเอกเอก
อุ้ยวิญญาณที่ติดอยู่ในร่างน้องเสื้อเหลืองเป็นอิสระแล้วเอ้าเฮ้ยเอาก็น่ากลัวนิดนึงนะครับทุกคนเจอแล้วนะครับผมผ้าอ้อมเย่เอ้าเฮ้ยอยู่ไหนในโถส้วมใครบอกให้ลงไปเล่นข้างในนั้นบ้าหรือเปล่าเออเดี๋ยวกูก็กดทิ้งแม่งเลยใจเย็นๆนะครับน้องน้องหายไปไหนอุ้ยใครล็อกเนี่ยน้องแกล้งพี่แน่นอนแม่น้องนี่อันตรายไม่ใช่เล่นนะฮะมานั่งทำอะไรตรงนี้แม่ใครบอกไปเล่นขี้โอ้คันขี้เล่น มือเขียวมาแล้วเล่นขี้นะไอเด็กเป็ด
เอามันไปอาบน้ำในโถส้วมก่อน
อย่าให้รู้นะว่าเล่นขี้เนี่ยกระจกทำไมไม่มีเงาวะ
เอาไปอาบน้ำอ่ะ
เฮ้ยกระจกไม่มีเงาเราเฮ้ยน่ากลัวจัง
เอามันอาบน้ำก่อน
โอ้ยลงไป
อาบน้ำในโถส้วม
เปิดน้ำ ฮะอาบน้ำในโถส้วมเดียว <laughs> โอเคอาบน้ำในโถส้วมกันไปลงไป
เสร็จ เออ
เปิด ลงไป ยังไงเนี่ย
มันต้องทำอย่างนี้
อ๋อมันไปเปลี่ยนเลยแล้วกันขึ้นมาเอาเฮ้ยเฮ้ย ฮึ
มันเข้าไปในโถส้วมอ่ะ
ใครบอกมันเข้าเป็นโถส้วม
<laughs>
เปลี่ยนผ้าอ้อมดีๆไม่ชอบ หยิบน้อง
หยิบ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนยังไง
ผ้าอ้อมดิ
ก็หยิบผ้าอ้อมนะครับผมเอามาใส่ เอาร้องร้องไม่อยากเปลี่ยน ไปสงสัยง่วงนอนแล้วนะครับผม เด็กน้อยเอ้ยไปนอนกัน
นอนที่ชั้นสอง
นอนดีๆไม่ได้อืมให้มันสลบไปสลบไหมสลบไปมึงสลบไป เอานอนซะ
ยังไม่นอนตรงไหนนี่ก่อน
ตามหาหนังสือนิทานแล้วนั่งลง อืม
ก็นี่ไง
เจ้าทรายและเจ้าแมว
เฮ้ย
อุ้ยเจอแมวดำเก็บ อุ้ยปลดล็อกหมดหัวโตแล้ว แกจะโตขึ้นเหรอไอเด็กเป็ด ไม่ได้ เจ้าทรายและเจ้าแมว เอาละเจ้าทรายและเจ้าแมว
ต้อง
เรามานั่งอ่านกัน นั่งอ่าน
ต้องอ่านที่เกาหลี
จึ๊บ เอาละเริ่มเรื่องราวนะครับผม ข้ามฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead,
ด้วยดาวใครพูดวะ เสียงอะไรวะ
the prince was fast asleep until a cat
ด้วยดาวมืดเหนือ หัว
jumped on his bed.
เจ้าทรายหลับไปจน กระทั่งเจ้าแมวกระโดดข้ามตัว
I found a secret garden,
อื ม
ข้าเจอสวนลับแล้ว
said the cat with much delight.
เจ้าแมวพูด ด้วยเสียงสดใสแล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไป
Excitedly they ran outside, explorers in the night.
สำรวจยามราตรี
They walked through the
อืม
พวกเขา เดินผ่านประตูสวนสี
golden garden gate.
ทอง
Look at the pretty trees.
ดูต้นไม้พวกนี้สิ
They walked along the pretty pebble path.
พวกเขา เดินผ่าน ทางเดิน กรวดแสนน่ารัก
Look at the colorful flowers.
ดูดอกไม้สวยนี่ สิ
They walked past the fabulous flowing fountain.
พวกเขา เดินผ่านแท่นน้ำพุอัน สวยงาม
Look at the dancing water.
ดูสายน้ำแล้วเก็บเต้นระบำวิญญาณที่ติดอยู่ในร่างน้องเสื้อเหลืองเป็นอิสระแล้ว
Look.
หรือว่านี่จะเป็นทีวี ทำไมจอมันแปลกๆวะ
<laughs> ไอสัตว์ไม่ใช่
อ้าวเหรอนี่คือทีวี เรามานั่งกัน ตืดตืดตืดกดทีวี อ๋ออ๋อเฮ้ยเป็นไรเอาง่วงนอน เฮ้ยสงสัยเราง่วงวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเฮ้ยเสียง เฮ้ยน้องตื่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องตื่นน้องตื่นน้องอาจจะเป็นอะไรแน่แน่นอนเลย หรือว่าจะมีแมวดำที่อุ้ยใครเปิดตัวกูว่ากูปิดเลยนะ
อืม
เฮ้ยหาย
ฮะ
เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยเด็กเป็ดเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรแบบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
อ๋ออยู่นี่เองโอ้ ก็ว่าแล้วไปไปนอนแม่ เสียงร้องไห้มาจากข้างล่างเราต้องรีบวิ่งเฮ้ยอะไรอะตกใจหมดเหมือนมือคนเลยนะตรงดำๆเนี่ยอี โอ้ยอยู่ไหนเนาะ มาร้องอะไรตรงนี้ไปนอนได้แล้วโอ้โหบอกให้นอนไม่นอนหัวฟาดกับบันไดไม่ไม่นอนไม่ยอมนอนเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ยอมนอนบอกให้ไปนอนไม่ยอมนอนมาโท สนสนสนไม่ยอมนอนไม่ยอมนอนใครบอกเป็นคนดื้อเด็กดื้อเด็กไม่ดีไอเด็กไม่ดีไอเด็กเป็ดไปนอนซะไปนอน โทไปนอนเอาหายไปไหนเนี่ยเข้ามานอน ไปนอนกอดตุ๊กตามึงนู่นเนี่ยเนี่ย
นอนตุ๊กตาใส่กูไม่นอนไม่กาก
วางตุ๊กตาที่ถูกต้องใส่ในเตียงเอา
ก็ตรงนั้นไง
ไหน
ขึ้นบนนู่น
ตุ๊กตาที่ถูกต้องไหนอะไหน
ไม่รู้อ่ะจับมามั่วเลยจับไม่หมดเลย
ยี่ไปเอากระต่ายไปเฮ้ย
จับไม่หมดเลย
ไม่ชอบมึงเตะออกมาเลยเอามึงเอาแพะไปเอะไปเลย ไม่ชอบอีก
แมวใช่ไหม
เรื่องมากเอาอันนี้ไปแล้วกันเอาแกะจับไม่ได้เอาเอาไม่เอา
ไม่ได้
เอาไป เอาชอบ ออกจากห้องแล้วปิดประตูมึงหลับนะถ้าไม่หลับรอบนี้เดี๋ยวตีตูดเลย ยิ้มทำไมวะ ไปแล้วนะ จะเอ๊ะอันเนี้ยแอบทำอะไรเล่นหำตัวเอง ไอเด็กเป็ดเล่นหำตัวเองกินเหรอ เอาละฮะแล้วตอนนี้น้องน่าจะนอนแล้วนะครับเราก็ไปพักผ่อนกันที่โซฟาหน้าร้านกันดีกว่าเอ้ยหน้าบ้านกันดีกว่า ฮัลโหลน้องอยู่ไหนเอ่ย หยิบขวดจากตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนอยู่นี่เนาะ อะไรกัน
มัน มันนั่งเลยกู
เออเนาะเอาเถอะ น้องวาดเหรอ
หึ
หาขวด
หึ
เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งเปิดนะนี่ขวดนมอยู่ไหน
ฮะ
เปิด อยู่ไหน นี่ชิบหายแล้ว อืมมานี่ ไปงัดปากมันดีกว่าเปิดตู้เฮ้ยล็อก
ล็อก
ชิบหายแล้ว ไอเด็กเปรตนี่มัน เด็กผีปะเนี่ย วาง เรียกร้องความสนใจอยู่ในนี้เปล่าเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยปิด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  กินนมดีกว่า
ประตูเปิดได้ยังเนี่ย
มีเปิดมีปิดมีวางนะครับทุกคน คือเล่นเป็นอิสระมากเฮ้ยเจอแมวดำหนึ่งตัวปลดล็อกคมชัดต่ำสุดแล้วผมสามารถอะไรเนี่ยความลับที่เมนูหยุดชั่วคราวโอเคอะไรไม่รู้ หาขวด
เฮ้ย มันมีอิตาเออยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนะ ถ้าเราออกไปได้
จะต้องหาขวดให้น้องก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยเจอแล้วโอ้ยลอยได้ด้วยขวดนมหยิบขวดให้น้องไปกัน let's go น้องอยู่ไหนนั่งดูทีวีอยู่หรือเปล่าถ้าไม่นั่งดูทีวีแล้วอ้าว เรียกว่าตอนนี้มันไปนั่งอยู่เลยตรงนู้น มองทำไมหิวเหรอฮะหิวเหรอ ไม่ต้องกิน อะไรเอาอ้ำอ้ำอ้ำดูอ้ำอ้ำอ้ำ หน้ามึงเหมือนเอเลี่ยนเลยใครเป็นคนคลอดมึงออกมาเนี่ยแดกเองแล้วกัน ไปหยิบเองลิ้นนี่ลิ้นเยอะดีนักเลี้ยงอยู่เองอยู่คนเดียวเถอะไปละ อยู่คนเดียวนะบ๊ายบายลาก่อนไอเด็กเปลี่ยน
ฮะ
ปิดตู้เอาละครับผมตอนนี้เราก็กลับบ้านกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบมันค่ำแล้วไงนะครับผมก็กลับบ้านกันนะครับ
อืม <laughs>
คูณสองจัดไป
แล้วมันมีห้องเอเตเลขด้วยนะ
แกตดแตกขี้แตกอีกแล้ว
<laughs>
วันวันไม่ทำอะไรกินแล้วขี้แตก นี่คืนที่สองแล้วนะเอาขี้ในโถส้วมก่อนแล้วกัน
ขีด
ไป
ไอ้สำนึกหัวส้ม
ปล่อยมันอย่าเอาอีกรอบนี้นะอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจี้จะไม่ยิ้มเหรอเอ้ยแม่ก็เตรียมไว้ให้เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
หึ เฮ้ยเฮ้ย
จับผ้าอ้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีผ้าอ้อมอีผ้าอ้อมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไอ้พ่อเหี้ย
ผ้าอ้อมอะไรเนี่ยผีสิงปะเนี่ยไอ้ผ้าอ้อมผีสิงอ้าวอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยวิ่งเร็วมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับมองอีกนะประเด็น
อย่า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 ลวนกับพี่ไอ้น้องถ้าจับได้เมื่อไหร่นะกูยัดใส่ขี้เลยนะบอกก่อนเอาล็อกตูอีก
<laughs>
จับผ้าอ้อมวิ่ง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 มันไม่มีวิ่งให้เลย
ฮะเปิดประตูได้ไงห้องนี้
มึงจับล็อกกูในห้องล็อกอุ้ยเอาเป็นวิน
ห้องนี้ไม่เคยเปิดประตูได้นะ
โง่ สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะมึง
ห้องนี้ไม่เคยเปิดประตูได้ไอ้สัส
ไปกัน ไปเปลี่ยนน้องกันซื้อตัวใหม่ตัวนี้เก่าแล้วขี้แตก
อืม
ตัวนี้ขี้แตกบ่อยมากสงสัยท้องผูกนะครับ พ่อมาแล้วปีปอปีปอเฮ้ เย่ไปนอนกันนี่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 เย่เดี๋ยวพี่พาเล่นนะ เดี๋ยวพี่พาเล่นนะนี่เลยเล่นแบบนี้ไหมเล่นอะไรดีเล่นกระโดดทุบกันไหม
เล่นไปเผาผลาญไหม
เล่นนี่ นี่ไง นี่ไงเล่น
เล่นเผาผลาญไหม
อ๋อรู้แล้วมานี่มานี่เราไปเล่นนี้กัน เออเออ
หึฮะ เกิดขึ้น
อีหยังนี่บัดนี้ น้องน้องเป็นไรน้องเมื่อกี้ ตาแดงไปหาหมอกันเถอะไป
<laughs>
ตาแดงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวให้ให้พ่อกับแม่มารับนะ รถโรงพยาบาลอ่ะไปอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแล้วกันนะ เมื่อกี้ตาแดงเลยตอนนี้บ้านก็เป็นของเราเรียบร้อย
เฮีย
อยู่คนเดียวหาอะไรแดกดีกว่า
โคตรดี
ได้นอน
เฮ้ยนิทานเปลี่ยนด้วย
ตามหาหนังสือนิทานและนั่งลงเฮ้ยเจอนิทานเจ้าทรายกับกระต่ายน้อยนะครับผมนิทานใหม่มาวะ
ว้าว
เราลองมาอ่านดูกันนะครับ
อู้นี่ทำไม
เจ้าทรายกับกระต่ายน้อย
หืม
เมื่อเจ้าทรายเอ้ยเมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยมเจ้าทราย เจ้าชายเอ๋ยได้เวลานอนแล้ว
หืม
แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว และเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ พุ่งไปยังทางออกเจ้ากระต่ายกระโดด เจ้าสายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้องหยุดเธอ เอ้ย ไม่ชอบ ดูเหมือนจะน้องจะไม่ชอบกับทุกคน วางตุ๊กตาที่ถูกต้องบนเตียง เอาอีกแล้วเอาไปเอากระต่ายไหมอุ้ยไม่ไม่น่าชอบกระต่ายนะผมว่า แต่ทำไมไม่เตะออกวะ อ่ะงั้นเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
เอาไปหมดเลย
เอาไปเยอะๆเอาเมียวเหมือนเดิมไหมเอาไปเยอะๆเลย เป็ดไหม เป็ดก็ของเล่นเหมือนกันเอาไปเยอะๆให้แม่มาจัดใหม่แล้วกัน
อืม
แพะไหม ไปเยอะๆเข้าเอาใหม่ เตะออกอีกแล้วอะไรอีกอุ้ยเจอแล้วตุ๊กตาตัวนี้ แม่ต้องชอบแน่ๆไปเลย
ตัวแต่
เตะออก
ตุ๊กตาตัวเองยังเตะออกเลยฉันเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่า
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอานี่ไหม
นับเป็นตุ๊กตาไหมเอาไป ไม่ มันไม่ชอบอะไรอ่ะ
อืมชอบเลยเนี่ย
เอ้าก็ตุ๊กตานี่ไงอ่านต่อโอเค รอบนี้มึงเตะอีกกูเตะมึงอะกูบอกก่อน เตะอีกเตะนะเฮ้ย เขาเลยตามผ่านทาง เดินมืดๆและโดดโดดโดดการหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดดโดดวิ่งไปรอบๆพระราชวัง
Through dark corridors he chased her. A relentless futile flight.
เข้าไป
Hop, hop,
และออกไปจากสายตาโดดโดดโดด
round and round inside the...
เจ้าสายจับเธอไม่ ได้
The prince, he couldn't catch her.
จิตใจเต็มไป ด้วยความโกรธแค้น
His heart was filled with wrath.
เจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตู
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
และหาย ไปตามทางเดิน เจ้ากระต่าย กระโดนเอ้ยตะโกน ข้าต้องการ
The prince cried out, I need new friends.
เพื่อนไหมเอามาอีกเดี๋ยวนี้
More, now, another.
อีกคนหนึ่ง
I'll bring you some, don't worry now,
ข้าจะตามหาข้า จะมาหาอีกไม่ต้องกังวล
replied his loving, caring
แม่ผู้รักได้ห่วงใจ
mother.
ตอบเข้าไป แค่นี้แค่เข้าใจแต่ก็แต่ก็หลับนะครับ
แล้วปะ
เอาล่ะ น้องหลับแล้วก็หวังว่าคืนนี้คง
เข้าไปรับห้องเรา
ไม่มีอะไรนะพักผ่อนดูทีวีบน
เฮ้ยมี Easter egg ตรงนี้ด้วย
โซฟา เอาล่ะนะครับผม หวังว่าน้องจะไม่ตื่นมากลางดึกเหมือนเดิมนะ
โอ้ ไม่ตื่นนะ
เราจะมานั่งดูทีวีบน ใครอยู่ที่หน้าประตูนะ แต่เดี๋ยวก่อน
หึ
กระต่ายมาลงตรงนี้ได้ยังไง
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
หึหึ
เฮ้ย
หึ
อะไรเนี่ย
หึ
เฮ้ย
หึ
มีอะไรหยดเต็มไปหมดเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราปิดตัวไว้
ฮะ
แต่ไปดูคนที่หน้าประตูกันก่อน แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับคือตอนนั้นผมมานั่งโซฟานะประตูผมเปิดไว้นะ อะไรอะ เอ๊ะ
ฮะฮะ หึ
เครื่องอะไรอะเครื่องทำอุ้ยกระต่ายหาย
เครื่อง ฮะ
กระต่ายหายไปไหน
ร้อนจริงไอสัตว์ที่นี่ร้อน
วางกล่องบนโต๊ะ โอ้ยอะไรเนี่ย ในที่สุดก็มีเวลาดูทีวีอย่างสงบแล้ว ไม่สงบเลยนะบอกตรงกูไม่สงบเลย เอาจริงๆไม่น่ารับงานตั้งแต่แรกกลับบ้านในป่านนี้หมอนตีตูดแหละ โอ้ย ทำงานมามากมายไก่ก็เหนื่อยครับผมก็กลับกันดีกว่า คืนที่สามเอาละครับผมสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวผมเล่นไปสองสองคืนก็แล้วกันนะใครอยากให้ผมทำต่อก็กดไลค์กันเข้ามานะครับถ้ามีคนกดไลค์เยอะนะครับหรือว่ายอดวิวดีอะไรยังไงก็เดี๋ยวกลับมาทำคืนที่สี่คืนที่ห้าเอ้ยไม่ใช่สี่คืนที่สามไปนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอตัวลาทุกคนไปแล้ว เพราะว่า มันก็คลิปมาเดินทางมานานแล้วก็สองคืนแล้ว ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ไปเป็นยังไงครับ จบที่คืนที่เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาดู แล้วก็มีอะไรให้ผมสามารถทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดูเพราะผมก็ผู้เล่นใหม่ ยังไม่รู้อะไรก็ให้น้องเป็นคนบอกด้วย ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครเล่นนะครับผม เออ ผมยังไม่ได้ดูคลิปคนอื่นเล่นนะ เอาเป็นว่าผมก็เดี๋ยวต้องไปนั่งดูคลิปคนอื่นเล่นแล้วครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวก็เอามาดูกันนะผม แล้วมันจะจบคืนที่เท่าไหร่
อืม
อันนี้ในมือถือนะ ปกติเนี่ยเขาน่าจะเล่นที่ในคอมหรืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีในมือถือมานานหรือยัง ก็เพิ่งไปเห็นมานะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ครับ
แต่ผมเห็นนานนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เวลาผมลง อี พี ต่อไปจะได้กดติ้ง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 อย่างรวดเร็วครับผม คลิปนี้ไปแล้ว